MIUMIN MIUMIN Channel ค่ะ
Channel
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ เราจะมากดตู้เต่าบิน กดตรงนี้นะคะ
เต่าบินสวัสดีค่ะ
อันนี้ไหม
รับเครื่องดื่มอะไรดีคะ
เอา เอานี้นะคะ เอาเป็นอันนี้ จะเอาเป็นอะไรดีดี
มีอะไรลิ้นจี่ มีไหมลิ้นจี่เย็น
ลิ้นจี่
บ๊วยเย็นสตรอเบอรี
อ๋อเป็น มะนาวดีไหม
่ น้ำมะนาว
เอาไหม ไม่อะเอาข้างๆมาตรงนั้นอะ
ลิ้นจี่โซดา
เอาเรียก ไม่จะไม่อยากดูหรอก
ตกลงกันดีๆก่อน
เอาอะไรดี
มีมีมะนาวโซดาเอาไหม มันก็ต่อยิ่งชุบยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
ยังยิงยาวปากกระเป๋า ยังยิงยาวปากกระเป๋า
อ่ามะนาวโซดา
โปรดเลือกระดับความหวานค่ะ
หวานพอดีอยู่แล้ว
โอเค รับหลอดรับฝาอาติ๊กด้วย
รับหลอดรับฝา
โอเค ซื้อเลย
กดซื้อเลยต่ออือซื้อไม่ต้องซื้อ
เงินมา
ชำระเงินวิธีไหน
เงินสด
โอ้ยสแกน QR ก็ได้นะ
ดีคะ
ลองสแกน
QR
QR สิอ่ามามาลองสแกนอ่ะป๊าป๊าสแกนได้ไหมคะ
ซื้อของ
อ่า ได้แล้ว
อ่า ได้แล้ว
อย่าลืมใส่เบอร์โทรเพื่อสะสมแต้มเต่าบินนะคะ
เราไม่มีข้ามเลย
อ่า
ขอบคุณค่ะ รอสักครู่นะคะ
กำลังเติมมะนาว
เรากำลังทำเครื่องดื่มให้คุณอยู่
เต่าบินมีเมนูรสผลไม้ให้เลือกมากกว่า 20 เมนู รอเวลาอีกกี่นาทีคะวิกี่วินาทีคะ
ห้าสิบหก ห้าสิบห้า ห้าสิบสี่ ห้าสิบสาม
สาม สอง
ดึงออกมาแล้ว
อุ๊ย ดึงออกมาเลยค่ะได้ไหมคะสับดีๆค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ อย่าลืมหยิบ
อ่าหยิบ
ฝาอยู่นี่
หลอด ฝา หรือเงินทอนนะคะ โอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะ
เงินทอนคือตรงนี้ค่ะ
ไม่เป็นไร
ค่ะ ได้แล้วค่ะ
ต้องคนก่อน โซดาอยู่ข้างบน น้ำหวานอยู่ข้างล่าง
อ่ะชิมเลย
เปรี้ยว
อ่าปั๊บช่วยคนให้
แต่อร่อยนะ
เปรี้ยวไหมคะมิน
มันรสชาติเหมือนไข่มุก แต่ว่ามันไม่มีไข่มุกอะ มันไข่มุกเข้า
โอเคไหมผ่านไหมคะ
โอเคผ่านค่ะ
อ่ะ กิน
ที่จริงแล้วหนูคิดว่ามันเหมือนนมตอนนั้นสักอีก
อ่ะปั๊บถือน้ำให้ กินกดซื้อเลย อ่า
ไม่เป็นไรมีไม่กด
ชำระเงินวิธีไหนดี
QR code
สี่สามสอ
น้ำมาแล้ว
ง
เอายื่นมือมา
ดีครับ
แล้วค่ะ
อ่าน้องมินเอาฝาก่อนด้วย
อย่าลืมหยิบ หลอดฝา หรือเงินทอนนะคะ
น้ำปั่นค่ะ
โอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะ
มาเจอตู้เต่าบินอีกแล้ว หนูชอบตู้เต่าบินมากเลยได้กดเองสนุกมากเลย
งั้นน้ำมะนาวร้อน
คลิปนี้ไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe
กดกระดิ่งด้วยนะคะ